แซนด์วิชนะคะ มีไส้อะไรให้เลือกบ้างคะ
มีแฮมชีสแล้วก็หมูหยองค่ะ ไข่ดาวไส้กรอก
อัน
แล้วก็ไส้กรอกโบโลน่าปูอัดทูน่าจ้า
ค่ะ อ่า
หมูหยองแฮมค่ะ
อ่า นี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้ใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ ร้านคุณอะไรนะคะ
กบจ้า
ร้านคุณกบนะจ๊ะ วันนี้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ
ข้าวมันไก่ไหมคะ
อันนี้ก็จะมีกุ้ยช่ายด้วยนะคะ มีไส้หน่อไม้ไส้ผัก แล้วก็มีอันนี้เป็นข้าวเกรียบปลานะคะ
สองตัวไงร้อยหกสิบ
ข้าวเกรียบปลา นี่นะคะ ตลาดนัดมีแต่เช้าเลยนะคะ หกโมงเช้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะ แซนด์วิชน่ากิน หรือว่าอยากจะกินเป็นมันต้ม
ถั่วพูอ่ะหยิบให้แม่ทีนี้
มันต้มมีเอ่อใส่
มีฟักทองมันจ้า
ฟักทอง มีมะพร้าวขูด แล้วก็มีงาด้วยนะคะ แล้วอันนี้มีขนมจีนด้วยนะคะ
ขนมจีนน้ำยาจ้า ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ค่ะ
ขนมจีนน้ำยา แล้วก็มีข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อร่อยอร่อยค่ะ
นี่ ต้องกินแล้วล่ะ ข้าวมันไก่ อร่อยอร่อย เนื้อเยอะนะคะ
เนื้อเยอะใช่ค่ะน้ำซุปร้อนๆจ้า
จ้า
แซนด์วิชจ้า
น้ำยาขนมจีนทางนี้เลยค่ะ
อันนี้ ถ้าอร่อยติดใจแล้วซื้อต่อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ต่อต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะที่นี่แหละค่ะวันพฤหัสค่ะ
ปก อ่า มีให้ที่วันพฤหัสที่นี่นะคะ
มาที่นี่ได้เลยนะคะ ขนมจีนอยู่ด้านหลังค่ะทางนี้ค่ะ
ค่ะ ขนมจีนหอมๆอยู่ด้านหลังนะคะ ขออนุญาตดูขนมจีนหน่อยนะคะ
หอมเลยค่ะ
โอ้
ร้อนๆเลยค่ะ
ตักให้ดูหน่อยค่ะ ตักแบบเอาอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เห็นเห็นเห็นอยู่ ขนมจีน
ร้อนๆหอมๆจ้า
จ้า โอเคค่ะ มีตีนไก่ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ ลูกชิ้นเลือดตีนไก่ค่ะ
ค่ะ
แซนด์วิชจ้า